เมื่อเราแก่ตัวลงการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติในร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตใจและอารมณ์ โดยไม่มีการเตรียมตัวความท้าทายเหล่านี้สามารถลดลงได้มากหากเราดูแลตัวเองอย่างมุ่งมั่น และตัดสินใจอย่างมีสติในชีวิตประจำวันแม้ว่า จะเป็นเช่นนั้นผู้สูงอายุหลายคนยังคงทำผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจซึ่งอาจทำให้สุขภาพความสุขและคุณภาพชีวิต โดยรวมลดลงการตระหนักรู้และแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงสุขภาพแต่ยังทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมั่นใจในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตในบทความนี้เราจะสำรวจ 7 ข้อผิดพลาดทั่วไปที่ผู้สูงอายุมักพบเจอ พร้อมเสนอแนวทางปฏิบัติที่สามารถหยุดทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตและรู้สึกเป็นอิสระในทุกช่วงของชีวิตมองข้ามสุขภาพร่างกายและการออกกำลังกายหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้สูงอายุมักทำคือการมองข้ามความสำคัญของสุขภาพร่างกาย และขาดการเข้าร่วมกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอเมื่อร่างกายชรากล้ามเนื้อและกระดูกเริ่มอ่อนแอลง และการเผาผลาญก็ช้าลงสิ่งนี้ ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกเหนื่อยง่าย และยากลำบากในการทำกิจกรรมทางกายหากไม่รักษาความสามารถในการเคลื่อนไหวความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นจะลดลงตามกาลเวลา แม้ว่าผู้สูงอายุหลายคนมักคิดว่าตัวเองแก่เกินไปหรืออ่อนแอเกินไปที่จะออกกำลังกายแต่ความจริงคือการออกกำลังกายสามารถนำมาซึ่งประโยชน์มากมายต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตในความเป็นจริงการรักษาระบบการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ผู้สูงอายุลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจเบาหวานโรคข้ออักเสบ และโรคกระดูกพรุนนอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยปรับปรุงการทำงานของสมองเสริมสร้างสุขภาพจิตลดความเครียด และความวิตกกังวล และเพิ่มระดับพลังงานในร่างกายกิจกรรมทางกายไม่จำเป็นต้องหนักหนาหรือซับซ้อนกิจกรรมง่ายๆเช่นการเดินว่ายน้ำโยคะ หรือการยืดกล้ามเนื้อเบาๆทุกวันสามารถให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมผู้สูงอายุควรพยายามรักษาการเคลื่อนไหวอย่างน้อย30 นาทีทุกวัน โดยส่วนใหญ่ของสัปดาห์สิ่งนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของร่างกายแต่ยังช่วยปรับปรุงสุขภาพจิตเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและรักษาความเป็นอิสระหากคุณไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนหรือกังวลเกี่ยวกับความเหมาะสมของการออกกำลังกับสภาพร่างกายของคุณอย่าลังเลที่จะปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพบำบัดพวกเขาจะช่วยคุณออกแบบแผนการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับความต้องการ และความสามารถของคุณเพื่อให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตที่มีสุขภาพดีและกระฉับกระเฉงมากขึ้น หยุดทำวันนี้ตั้งใจเริ่มนำกิจกรรมทางกายเข้าสู่กิจวัตรประจำวันของคุณไม่ว่า จะเป็นการเดินเร็วในสวนสาธารณะ หรือการฝึกโยคะเบาๆให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพและความเป็นอิสระของคุณการแยกตัวและหลีกเลี่ยงการเชื่อมต่อทางสังคม ปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข ความเหงาและการขาดการเชื่อมต่อทางสังคมเป็นปัญหาที่ร้ายแรงสำหรับผู้สูงอายุหลายคน และมันกำลังกลายเป็นความท้าทายใหญ่ในสังคมสมัยใหม่ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเพื่อนและคนรักอาจย้ายไปที่อื่น หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตในสถานการณ์เหล่านี้ผู้สูงอายุ สามารถรู้สึกโดดเดี่ยว และหลงทางในโลกที่พวกเขารู้สึกว่าไม่มีความเชื่อมโยงนี่ไม่เพียงแต่ลดคุณภาพชีวิตของพวกเขาแต่ยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพจิตและร่างกาย เมื่อไม่มีการสื่อสารทางสังคมอย่างสม่ำเสมออารมณ์เช่นความเหงา และการแยกตัวสามารถนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจเช่นภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลนี่ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสภาพจิตใจ แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทางกายเช่นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ และการลดลงของระบบภูมิคุ้มกัน การศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่ขาดการเชื่อมต่อทางสังคม มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงกว่าผู้ที่รักษาความสัมพันธ์ทางสังคมที่ดี ดังนั้นการรักษาการเชื่อมต่อทางสังคม เป็นปัจจัยสำคัญในการมีชีวิตที่สมบูรณ์และสมดุล ความสำคัญของการรักษาการเชื่อมต่อทางสังคม การเชื่อมต่อทางสังคมไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกได้รับความรักและความสนใจ แต่ยังช่วยให้พวกเขารักษาความกระฉับกระเฉงทั้งทางจิตใจ และร่างกายเมื่อคุณเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมคุณจะพบความสุขในการสื่อสาร และแบ่งปันเรื่องราวกับผู้อื่นพร้อมทั้งมีโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาตนเองการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม สามารถช่วยให้จิตใจของคุณ สดใสและหัวใจเต็มไปด้วยความรัก หยุดทำวันนี้ มุ่งมั่นเชื่อมต่อกับผู้คนรอบข้าง หากคุณหรือคนที่คุณรักรู้สึกเหงา และขาดการเชื่อมต่อทางสังคมเริ่มมองหาโอกาสเพื่อเชื่อมต่อใหม่ ตั้งแต่วันนี้คุณสามารถเข้าร่วมศูนย์ชุมชนสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายตั้งแต่การเรียนรู้กีฬาไปจนถึงการพบปะทางวัฒนธรรม หรือหากคุณรู้สึกไม่สามารถออกไปข้างนอกลองเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ที่คุณสามารถพบปะผู้คนที่มีความสนใจเดียวกันแบ่งปันความสุขและความท้าทายในชีวิต นอกจากนี้ลองเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครการช่วยเหลือผู้อื่นไม่เพียงแต่สร้างความหมายในชีวิต แต่ยังทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า และรักษาการเชื่อมต่อทางสังคมแม้แต่การโทรศัพท์หามิตรเก่า หรือญาติที่อยู่ห่างไกลก็สามารถสร้างความแตกต่างในชีวิตของคุณได้ ชีวิตไม่จำเป็นต้องเหงา และคุณสามารถค้นพบการเชื่อมต่อใหม่ได้ทุกเมื่อเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เพราะทุกวันใหม่คือโอกาสในการรักษาความสัมพันธ์ และมีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น มองข้ามสุขภาพจิตและอารมณ์ ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง เมื่อพูดถึงสุขภาพผู้สูงอายุหลายคนมักให้ความสำคัญกับปัญหาทางร่างกายเช่นความดันโลหิตคอเลสเตอรอล หรือการควบคุมน้ำหนัก แต่บางครั้งมองข้ามปัจจัยสำคัญที่มักถูกละเลยนั่นคือสุขภาพจิต และอารมณ์สุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นเพียงแนวคิดนามธรรม แต่มันมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อคุณภาพชีวิตปัญหาต่างๆ เช่นภาวะซึมเศร้าความวิตกกังวลและการเสื่อมถอยทางสติปัญญา อาจเกิดขึ้นเมื่อผู้สูงอายุไม่ตระหนักว่าพวกเขาสามารถควบคุม หรือบรรเทาได้ด้วยวิธีที่เหมาะสม หลายคนอาจมองว่าปัญหาทางจิตใจเป็นส่วนหนึ่งของความชรา แต่ความจริงคือมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของกระบวนการชรา โดยธรรมชาติหากได้รับการแทรกแซงอย่างทันท่วงทีปัญหาเหล่านี้ สามารถรักษาหรือบรรเทาได้อย่างมาก สุขภาพจิตสำคัญเท่าสุขภาพร่างกาย เรามักได้ยินเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพร่างกายผ่านการรับประทานอาหารที่ดีการออกกำลังกาย และการตรวจสุขภาพประจำ แต่สุขภาพจิตก็ต้องได้รับการดูแลเช่นกันอารมณ์ลบเช่นความวิตกกังวลความเครียด หรือความรู้สึกโดดเดี่ยวสามารถส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคุณภาพชีวิตการขาดการเชื่อมต่อทางสังคมความรู้สึกไร้ค่าหรือขาดเป้าหมายในชีวิต สามารถนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่ควรมองข้าม และมักถูกละเลยในผู้สูงอายุ สุขภาพจิตไม่เพียงแต่ส่งผลต่ออารมณ์ แต่ยังสามารถส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้เช่นความเครียดเรื้อรัง สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเบาหวาน และปัญหาสุขภาพอื่นๆ เพื่อมีชีวิตที่มีสุขภาพดี และสมบูรณ์ควรรักษาจิตใจให้สดใสและอารมณ์บวก กิจกรรมที่นำมาซึ่งความพึงพอใจและความสุข หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการรักษาสุขภาพจิตคือการเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณชื่นชอบกิจกรรมที่นำมาซึ่งความพึงพอใจความสุข และความผ่อนคลายสามารถช่วยลดความเครียด และปรับปรุงอารมณ์กิจกรรมต่างๆ เช่นการอ่านหนังสือการวาดภาพการทำสวน หรือแม้แต่การท่องเที่ยวเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการบำรุงจิตใจ และรักษาจิตใจให้สดใสโดยการค้นหาความสุขในสิ่งเล็กๆ ผู้สูงอายุ สามารถสัมผัสถึงความพึงพอใจ และความสุขในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้การดูแลสุขภาพอารมณ์ก็มีความสำคัญหากคุณรู้สึกเครียดวิตกกังวล หรือแม้แต่รู้สึกซึมเศร้าอย่าละเลยสัญญาณเหล่านี้อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณจงตระหนักว่าสุขภาพจิตสามารถปรับปรุง และรักษาได้ผ่านการดูแลความใส่ใจ และนิสัยที่ดีการเข้าร่วมกิจกรรมที่ผ่อนคลายและสนุกสนานจะช่วยปรับปรุง อารมณ์และรักษาจิตใจให้สดใส อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นการพบกับนักบำบัด หรือเพียงแค่การแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่คุณรักก็สามารถสร้างความแตกต่างได้สร้างพื้นที่ให้ตัวเองรู้สึกสงบ และมีความสุข และจำไว้ว่าสุขภาพจิตไม่ด้อยไปกว่าสุขภาพร่างกาย เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ โดยการให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของคุณการดูแลตัวเองไม่เพียงแต่หมายถึงการรักษาร่างกายให้แข็งแรง แต่ยังหมายถึงการบำรุงจิตใจให้มั่นคงและสงบสุข ไม่ดูแลให้สมองทำงานอย่างต่อเนื่อง ความผิดพลาดที่ต้องหลีกเลี่ยง เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชราหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องให้ความสนใจคือการรักษาความกระฉับกระเฉง และกระตุ้นสมองให้ทำงานอยู่เสมออย่างไรก็ตามหลายคนในวัยสูงอายุมักไม่รู้ถึงความสำคัญของการรักษาความกระตือรือร้นของสมองส่งผลให้ทักษะการรับรู้ลงความจำเสื่อม และบางครั้งอาจเกิดความยากลำบากในการจดจ่อนี่อาจส่งผลกระทบใหญ่ต่อคุณภาพชีวิตและความสามารถในการดำรงชีวิตอย่างอิสระในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตการขาดการกระตุ้นสมองไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เป็นผลจากการไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลสมอง หลายคนมักคิดว่าการฝึกสมองเช่นการเล่นเกมไขปริศนาการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หรือการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคนหนุ่มสาว แต่ในความเป็นจริงกิจกรรมเหล่านี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นสมองต้องการการกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสามารถในการรับรู้ และไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มทำกิจกรรมที่จะช่วยรักษาความเฉียบแหลมของจิตใจ ความสำคัญของการรักษาสมองให้ทำงาน การรักษาการทำงานของสมองไม่เพียงช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาความเฉียบแหลมในการคิด แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับการลดลงของการรับรู้ เช่นโรคอัลไซเมอร์สมองของเราคล้ายกับกล้ามเนื้อ หากไม่ได้รับการฝึกฝนมันก็จะค่อยๆอ่อนแอลงสิ่งนี้ อาจทำให้เกิดความยากลำบากในการจดจำชื่อการจัดการตารางเวลา หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาประจำวัน เพื่อรักษาสุขภาพของสมองการเข้าร่วมในกิจกรรมที่กระตุ้นสมองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้กิจกรรมเหล่านี้อาจรวมถึงการไขปริศนาการเล่นเกมที่ใช้ความคิด หรือการเรียนรู้ภาษาใหม่กิจกรรมเหล่านี้ สามารถช่วยพัฒนาความสามารถในการจดจ่อการประมวลผลข้อมูล และการเสริมสร้างความจำรวมทั้งช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาความเป็นอิสระในชีวิตประจำวัน วิธีการรักษาสมองให้แข็งแรง หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการกระตุ้นสมองคือการมีงานอดิเรก หรือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ ไม่เพียงแต่ช่วยให้สมองของคุณทำงานอยู่เสมอ แต่ยังมอบความสนุก และความพึงพอใจคุณสามารถลองลงทะเบียนเรียนออนไลน์ในหัวข้อที่คุณไม่คุ้นเคย หรือเริ่มต้นโปรเจกต์สร้างสรรค์เช่นการเขียนการวาดภาพหรือการทำงานฝีมือ นอกจากนี้เกมที่ใช้ความคิดอย่างซูโดกุหมากรุกเกมคำศัพท์ หรือการไขปริศนายังเป็นกิจกรรมที่ยอดเยี่ยมในการรักษาความยืดหยุ่น และความเร็วของสมองการเรียนรู้ภาษาใหม่ ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการกระตุ้นสมอง เพราะการเรียนรู้คำศัพท์ และโครงสร้างไวยากรณ์จะช่วยเสริมสร้างความจำและพัฒนาความคิดเชิงวิพากษ์หยุดเดี๋ยวนี้กระตุ้นสมองของคุณ อย่ารอจนกว่าจะสายเกินไปหากคุณยังไม่ได้เริ่มตอนนี้คือตอนเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มดูแลสมองของคุณคุณสามารถเริ่มต้นได้ โดยการลองทำกิจกรรมง่ายๆ เช่นการไขปริศนา หรือการอ่านบทความในหัวข้อที่คุณไม่เคยค้นคว้ามาก่อนคุณอาจจะสนทนาเกี่ยวกับแนวคิดที่น่าสนใจกับเพื่อนหรือครอบครัว เพื่อสร้างการพูดคุยที่กระตุ้นการคิด ยิ่งคุณเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้มากเท่าไหร่ความสามารถในการคิดของคุณจะยิ่งดีขึ้นคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแต่ในด้านความสามารถในการจดจ่อ และการจำระยะยาว แต่ยังรู้สึกสนุกสนานสุขภาพดี และเต็มไปด้วยพลังงานสร้างนิสัยการรักษาสมองให้ทำงานทุกวัน และคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างใหญ่หลวงในสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณ เรามีการแบ่งปันบทเรียนสำคัญบางอย่างในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายในชีวิตของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีค่าอย่าลืมคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ที่ส่วนคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินทางร่วมกับฉันผ่านวิดีโอนี้ ไม่รักษาให้การรับประทานอาหารสมดุล ความผิดพลาดที่ต้องหลีกเลี่ยง โภชนาการที่เหมาะสมมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของผู้สูงอายุ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นความต้องการทางโภชนาการของร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไป และหากไม่ได้ปรับเปลี่ยนอาหารให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ อาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่างน่าเสียดายที่หลายคนในวัยสูงอายุ ไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและยังคง รักษาอาหารที่ไม่เหมาะสมนี่อาจนำไปสู่ปัญหาการขาดสารอาหาร การเพิ่มน้ำหนักหรือปัญหาทางการย่อยอาหาร ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิต การรับประทานอาหารไม่เพียงแค่ให้พลังงาน แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสุขภาพที่ดีการขาดสารอาหารสามารถทำให้เกิดปัญหาต่างๆ เช่นกระดูกอ่อนแอ ระบบภูมิคุ้มกันลดลง ความเหนื่อยล้า และปัญหาการย่อยอาหาร ดังนั้นสิ่งสำคัญคือผู้สูงอายุ ต้องใส่ใจในการรับประทานอาหารที่สมดุล และมีสารอาหารครบถ้วนเพื่อรักษาสุขภาพที่ยั่งยืน การปรับเปลี่ยนโภชนาการที่ควรระวังเมื่อสูงอายุ เมื่อร่างกายแก่ตัวลงความสามารถในการดูดซึมสารอาหารบางชนิดจะลดลง ดังนั้นผู้สูงอายุจึงควรให้ความสำคัญกับการเสริมวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นอาหารที่สมดุลสำหรับผู้สูงอายุควรประกอบด้วยผลไม้และผักสด ธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี โปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และไขมันที่ดีต่อสุขภาพอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้วิตามิน และแร่ธาตุแต่ยังช่วยรักษาพลังงาน ปรับปรุงสุขภาพหัวใจ และช่วยกระบวนการย่อยอาหาร แคลเซียมและวิตามินดีเป็นสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับสุขภาพกระดูกเมื่ออายุเพิ่มขึ้นความสามารถในการดูดซึมแคลเซียมของร่างกายลดลงทำให้กระดูกอ่อนแอ และแตกหักง่ายวิตามินดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น และรักษาความแข็งแรงของกระดูกผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญในการเสริมแคลเซียมจากอาหารเช่นนม โยเกิร์ต ชีสและผักใบเขียวรวมถึงการเสริมวิตามินดีจากแสงแดดหรืออาหารเสริม นอกจากนี้ไขมันที่ดีต่อสุขภาพก็มีความสำคัญในการรักษาสุขภาพหัวใจ และให้พลังงานแก่ร่างกายผู้สูงอายุ ควรให้ความสำคัญกับแหล่งไขมันดีเช่นน้ำมันมะกอก เมล็ดเจีย อะโวคาโด และถั่วต่างๆแทนที่จะเป็นไขมันอิ่มตัวจากอาหารแปรรูป ความสำคัญของน้ำ ปัจจัยที่มักถูกมองข้าม แต่มีความสำคัญมากคือการรักษาระดับน้ำในร่างกายให้เพียงพอ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นความรู้สึกกระหายอาจลดลงทำให้ผู้สูงอายุอาจมองข้ามการดื่มน้ำให้เพียงพออย่างไรก็ตามการขาดน้ำสามารถทำให้เกิดความเหนื่อยล้าสับสน ปวดหัวและปัญหาสุขภาพอื่นๆ ดังนั้นการรักษาระดับน้ำในร่างกายให้เหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในโภชนาการประจำวัน หยุดเดี๋ยวนี้ปรับเปลี่ยนโภชนาการของคุณ หากคุณเป็นผู้สูงอายุ ควรใช้เวลาในการทบทวนการรับประทานอาหารของคุณ และตรวจสอบให้แน่ใจว่า อาหารนั้นตอบสนองความต้องการทางโภชนาการที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยอย่าลังเล ที่จะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการในการวางแผนโภชนาการที่เหมาะสมกับร่างกาย อาหารที่สมดุลและเต็มไปด้วยสารอาหารที่ตอบโจทย์ความต้องการของร่างกาย จะช่วยให้คุณรักษาสุขภาพที่ดีและยกระดับคุณภาพชีวิต การดูแลสุขภาพร่างกายไม่เพียงแค่การออกกำลังกาย และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต แต่ยังรวมถึงการดูแลโภชนาการอีกด้วยเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และรักษาความแข็งแรงในระยะยาว เราได้แชร์บทเรียนที่สำคัญบางอย่างในวิดีโอนี้ หากคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ และมีความหมายในชีวิตของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ โดยการคอมเมนต์ด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีค่าอย่าลืมคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ที่ส่วนคอมเมนต์เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงเดินทางร่วมกับฉันผ่านวิดีโอนี้ ไม่ทำการตรวจสุขภาพประจำปี ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง เมื่อเข้าสู่วัยชราสุขภาพกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาคุณภาพชีวิตอย่างไรก็ตามความผิดพลาดที่พบได้บ่อยคือการไม่ทำการตรวจสุขภาพประจำปีเมื่ออายุเพิ่มขึ้นร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง และความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังเช่นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจเบาหวานหรือมะเร็งก็เพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามหากตรวจพบแต่เนิ่นๆปัญหาสุขภาพหลายอย่างสามารถรักษาหรือควบคุมได้ดีขึ้นช่วยเพิ่มโอกาสในการฟื้นตัว และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง หนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดคือผู้สูงอายุไปหาหมอเมื่อรู้สึกไม่สบาย หรือมีอาการชัดเจนอย่างไรก็ตามการตรวจสุขภาพประจำปีมีบทบาทสำคัญในการตรวจพบสัญญาณของโรคตั้งแต่เนิ่นๆแม้ยังไม่มีอาการการตรวจพบแต่เนิ่นๆสามารถช่วยให้หมอวางแผนการรักษาที่เหมาะสมป้องกันโรคไม่ให้รุนแรงขึ้น และลดภาวะแทรกซ้อนในอนาคตความสำคัญของการตรวจสุขภาพประจำปีการตรวจสุขภาพประจำปีช่วยให้คุณติดตามสภาพร่างกายโดยรวมและตรวจพบปัญหาที่อาจไม่สังเกตเห็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่สำคัญคือความดันโลหิต เพราะความดันโลหิตสูงอาจนำไปสู่โรคหัวใจหรืออัมพาต โดยไม่มีอาการที่ชัดเจนคอเลสเตอรอลก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ นอกจากนี้การตรวจมะเร็งก็มีความสำคัญโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเนื่องจากมะเร็งบางชนิดอาจไม่มีอาการจนกระทั่งอยู่ในระยะที่ล่าช้าการตรวจเช่นมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือมะเร็งต่อมลูกหมากสามารถช่วยตรวจพบแต่เนิ่นๆและรักษาได้ทันเวลาลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตการนัดหมายตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อรักษาสุขภาพระยะยาวคุณควรนัดหมายตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละครั้งการตรวจสุขภาพทั่วไป จะช่วยให้คุณตรวจสอบตัวชี้วัดสำคัญเช่นความดันโลหิตคอเลสเตอรอลระดับน้ำตาลในเลือด และสภาพหัวใจนอกจากนี้หมอยังสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับโภชนาการการออกกำลังกายและพฤติกรรมสุขภาพที่ดีเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีในวัยชราหากคุณมีความกังวลใดๆเกี่ยวกับสุขภาพอย่าลังเลที่จะแบ่งปันกับหมอคำถาม และความกังวลของคุณเป็นพื้นฐานในการให้คำแนะนำที่เหมาะสมการปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอ และทำการตรวจหรือรักษาตามที่แนะนำจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย และเพิ่มคุณภาพชีวิต เริ่มต้นวันนี้นัดหมายตรวจสุขภาพ หากคุณยังไม่ได้ทำการตรวจสุขภาพประจำปีวันนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นอย่ารอจนกว่าจะรู้สึกไม่สบายก่อนที่จะไปหาหมอ เพราะการตรวจพบแต่เนิ่นๆมักให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในการป้องกัน และรักษาโรคให้การตรวจสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญในการติดตามสภาพร่างกายของคุณ และมีมาตรการแทรกแซงเมื่อจำเป็น การตรวจพบปัญหาสุขภาพแต่เนิ่นๆเป็นปัจจัยสำคัญในการมีชีวิตยืนยาว และสุขภาพดีให้แน่ใจว่าคุณดูแลสุขภาพของคุณอย่างกระตือรือร้น เพื่อเพลิดเพลินกับวัยชราอย่างมีสุขภาพดี และเต็มไปด้วยพลัง เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่ามีประโยชน์ และมีความหมายต่อชีวิตของคุณกรุณาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ด้านล่าง หากคุณยังคงติดตามและรู้สึกว่าบทเรียนเหล่านี้ มีค่าอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่า ชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังคงร่วมเดินทางไปกับฉันผ่านวิดีโอนี้ ไม่มีแผนการเงินสำหรับอนาคต ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้สูงอายุหลายคนทำคือการไม่มีแผนการเงินที่ชัดเจนสำหรับช่วงเวลาหลังจากนี้ เมื่อยังหนุ่มสาวเราอาจไม่ให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินสำหรับวัยชรา แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงเกษียณค่าใช้จ่าย และความต้องการทางการเงินเริ่มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพค่าครองชีพ และสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดการไม่เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ อาจก่อให้เกิดความเครียดทางการเงิน และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตในวัยชราอย่างรุนแรง แผนการเงินไม่เพียงแค่การออมเงิน แต่ยังเป็นกลยุทธ์ โดยรวมที่ช่วยให้คุณรักษาความมั่นคงทางการเงินในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ ซึ่งรวมถึงการเตรียมพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายด้านการแพทย์การดูแลระยะยาวการออมเพื่อการเกษียณ และการประกันภัยที่จำเป็นเพื่อปกป้องคุณจากความยากลำบากทางการเงินที่ไม่คาดคิด การวางแผนการเงินสำหรับวัยชรา การวางแผนการเงินก่อนเกษียณเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีเงินเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิต โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก่อนอื่นคุณควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน เพื่อจัดทำงบประมาณที่ละเอียด ซึ่งคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเช่นการดูแลสุขภาพค่าใช้จ่ายรายเดือนประกันภัย และค่าใช้จ่ายอื่นๆ การทำเช่นนี้ จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของรายได้ และค่าใช้จ่ายในช่วงเกษียณ นอกจากนี้การพิจารณาการลงทุนการออมเพื่อการเกษียณ และการประกันภัยเป็นสิ่งสำคัญคุณควรมั่นใจว่าการลงทุนปัจจุบันของคุณสอดคล้องกับความต้องการทางการเงินในอนาคตบัญชีออมเพื่อการเกษียณเช่น 401k IRA หรือรูปแบบการออมเพื่อการเกษียณอื่นๆ สามารถช่วยให้คุณรักษาความมั่นคงทางการเงินเมื่อคุณไม่ทำงานแล้ว การเตรียมพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายด้านการแพทย์และการดูแลระยะยาว เมื่ออายุมากขึ้นค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพ จะกลายเป็นส่วนสำคัญในแผนการเงินปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับวัยเช่นโรคภัยการผ่าตัด หรือการดูแลระยะยาวอาจมีค่าใช้จ่ายสูง ดังนั้นแผนการเงินที่ดีจะรวมถึงการออมสำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ และมั่นใจว่าคุณมีประกันสุขภาพ และการดูแลระยะยาวที่เพียงพอ นอกจากนี้ผู้สูงอายุบางคนอาจต้องการความช่วยเหลือในกิจกรรมประจำวันค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจรวมถึงบริการผู้ช่วยดูแลการดูแลที่บ้าน หรือบ้านพักคนชราคุณควรคำนึงถึง และวางแผนนั่งหน้าสำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ เพื่อหลีกเลี่ยงความยากลำบากทางการเงินเมื่อถึงเวลาจำเป็น เริ่มต้นวันนี้ วางแผนสำหรับอนาคต อย่ารอจนกว่าจะสายเกินไปที่จะคิดถึงแผนการเงินสำหรับวัยชราเริ่มต้นวันนี้ โดยการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน เพื่อช่วยยอคุณวางแผนสำหรับอนาคตการทำเช่นนี้ไม่เพียง แต่ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ แต่ยังช่วยให้คุณมีความสามารถในการจัดการการเงินเมื่อเข้าสู่ช่วงเกษียณพิจารณาออมการลงทุน และกลยุทธ์การเกษียณของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าสอดคล้องกับเป้าหมายและความต้องการทางการเงินในอนาคต วัยชราไม่ใช่ความกังวลทางการเงิน วัยชราไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเผชิญกับความยากลำบากทางการเงิน หรือความขาดแคลน โดยการวางแผนการเงินล่วงหน้าคุณจะมั่นใจได้ว่าคุณมีเงินเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตที่มั่นคง และอิสระเมื่อคุณมีแผนการเงินที่ชัดเจนคุณจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่คุณสามารถเพลิดเพลินกับวัยชราด้วยความสงบและความสบายใจ เริ่มต้นวันนี้และวางแผนสำหรับอนาคตทางการเงินที่มั่นคงอายุ เป็นเพียงตัวเลขสิ่งสำคัญคือวิธีที่คุณเตรียมพร้อม และดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีชีวิตที่สงบและเพียงพอในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยการตระหนักรู้และหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเหล่านี้คุณสามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์แข็งแรง และมีความหมายจงลงมือทำวันนี้ เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสและอิสรภาพทางการเงิน ถึงเวลาทบทวนแล้ว ตอนนี้ฉันอยากให้คุณหยุดสักครู่ และไตร่ตรองว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากวิดีโอนี้ ข้อผิดพลาดใดที่คุณเพิ่งตระหนักว่ากำลังทำอยู่ และคุณตั้งใจจะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไร เพื่อให้ชีวิตในวัยนี้ดียิ่งขึ้น กรุณาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ ทั้งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และสิ่งที่คุณจะเริ่มลงมือทำในชีวิตจริง เพราะคำตอบของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังมองหาแนวทาง และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตสำคัญที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตในวัยสูงอายุได้อย่างมั่นใจ และเปี่ยมความหมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ